โครงการข้ามทะเลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเซินเจิ้นและจงซานมณฑลกวางตุ้ง จะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และจะเปิดใช้ในปีหน้า ซึ่งจะทำให้การเดินทางเชื่อมระหว่างสองเมืองใช้เวลาเพียง สามสิบ นาที โครงการนี้มีการก่อสร้างอุโมงค์ใต้น้ำความยาว หก กิโลเมตร แปดสิบ เซนติเมตร สะพานและเกาะความยาวรวมกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตร อุโมงค์สร้างโดยโครงสร้างเหล็กใต้น้ำที่กว้างที่สุดในโลก การก่อสร้างใช้วิธีการติดตั้งแต่ละส่วนเข้าด้วยกันโดยสะพานหลิงดิงหยางเป็นส่วนสำคัญของโครงการ เพิ่งถูกนำมาเชื่อมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
外观像一个风筝，它面积有十九个足球场那么大。
ผู้อำนวยการแผนกเทคโนโลยีวิศวกรรมระบุว่าโครงการนี้ยังมีการสร้างเกาะทางตะวันตก
嗯，它是深中通道桥隧工程的关键节点。
มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลสิบเก้าสนามเป็นส่วนสำคัญที่จะเชื่อมสะพานกับอุโมงค์
目前，岛上隧道主体结构已经完工，桥、岛隧转放功能已经实现。
โครงการนี้จะช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าหรือ
现在岛上正在进行主体房建、表面附属以及管内工程的施工。
Greater Bay Area
预测它的交通容量
ผู้บริหารโครงการบอกว่า โครงการนี้จะรองรับรถประมาณหนึ่งแสนคันต่อวัน
超过了十万辆每天，啊，其中这个卡车的
ร้อยละสี่สิบเป็นรถบรรทุกซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่นี้อย่างมาก
达到百分之四十。它的建成以后，能够促进这个东西两岸之间的交流，
จีนวางแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าให้เป็นพื้นที่อ่าวระดับโลกและกลุ่มเมืองชั้นนำระดับนานาชาติเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
可以改变这珠江口这个城市发展的格局，对粤港澳大湾的经济发展、特别是高质量发展起到推进作用。